นี่เราก็จะเอาเหยื่อมาเล่นนะ เป็นเหยื่อจีนนะครับ ไม่มียี่ห้อนะ ผมสั่งมาจาก Shopee ก็จะเนื้อเหนียวนะนี่ยืดได้นะครับ เนื้อเหนียวยืดได้นะวันนี้ก็เอาชุด UL มาเล่นนะครับ
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
ไซส์ดีนะ
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
ตัวนี้
See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an X-ray.
ดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับครับ วันนี้เราก็มาเดินเท็กซัสปากคลองกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาคลองตรง หลังโรงเรียนคลองปักหลักนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคลองปักหลักแหละครับ ก็ลุ้นดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ จะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับน้ำน้อยๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าครับครับท่านผู้ชมนี่เราก็จะเอาเหยื่อมาเล่นนะ เป็นเหยื่อจีนนะครับ ไม่มียี่ห้อนะ ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ นี่ สั่งมาจาก Shopee นะ เป็นเหยื่อแบบ ทรงแมลงอะครับเป็นเหมือนตะขาบนะครับ เหยื่อเขาจะนิ่มมากเลยนะ สีมันดูน่ากินมากเลยนะ สีแบบบานเย็นอะไรประมาณนั้นนะ สีแบบดูแบบปลาน่าจะกัดนะ เหยื่อเป็นเหยื่อตะขาบนะ เหยื่อมันก็จะเป็นนี่นะครับ ผมก็ประกอบไปแล้วนะ นี่ เหยื่อก็จะเนื้อเหนียวนะ นี่ยืดได้นะครับ เนื้อเหนียวยืดได้นะ ซองละไม่กี่บาทนะครับนี่ วันนี้ผมก็เล่นแบบตะกัววิ่งนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดเบอร์2นะครับ เกี่ยวเหยื่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชุดสายหน้าของผมนะครับ <laughs> ไป นี่ เสร็จอุปกรณ์ก่อนตกครับ วันนี้ผมก็เอาชุด UL มาเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นรอก Abu LC6 นะครับ ผมใส่สปูลของ BF8 นะครับ แล้วก็คันก็เป็นคัน Abu นะครับ คัน6ฟุตนะครับเวท26นะครับ UL นะครับ วันนี้เอา UL มาเล่นนะ คันแบบ นี่อ่อนๆนะ คือน้ำน้อยๆอย่างเงี้ย ผมก็เลย ว่ามันน่าจะช่อนน่าจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ผมก็เลยอยากเอาคันเล็กๆมาเล่นเพื่อจะได้สนุกกับมันนะ น้ำน้อยๆอย่างเงี้ย ปลาเล็กๆมันก็น่าจะนอนอยู่นะ ไม่รู้ครับไปลุยกันดีกว่าครับ อุ้ย โดนตะแล้ว <laughs> นี่ไม้แรกนะ น้ำออกสีขุ่นๆอยู่นะครับ เหยื่อเขาจะไม่มี action นะ เหยื่อไม่มี action นะครับ คัน UL ครับ ก็จะเป็นคันนิ่มๆนะ สำหรับวันนี้ผมทำไมถึงเอาคัน UL มาเล่นนะครับ เพราะว่าคัน UL นะ คือมันจะคันอ่อนนะ ปลายมันจะอ่อน ซึ่งผมเอามาออก action เหยื่อนะครับ เพราะเหยื่อของผมมัน ไม่มี action ในตัวนะครับ ซึ่งมันต้องสร้าง action ของเขาเองนะ ผมก็เลยเอาคันอ่อนๆมาเพื่อจะสร้าง action พิ้วๆสักนิดนึงนะครับ เวลาเคาะมานะ เนี่ย เวลาเคาะเราเคาะมานะ ปึ๊บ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  มันก็จะสร้าง action นะครับ จะได้พิ้วขึ้น แต่ถ้าคันที่ ไม่พิ้วอ่ะ มันก็จะแข็งแข็งทื่อๆ เหยื่อก็จะมาตรงๆครับ มันไม่เด้งๆนะ ทีนี้ผมอยากให้มันเด้งๆบ้างอ่ะ ผมก็เลยเอาคัน UL มาเล่นนะครับวันนี้ เนี่ย พอเคาะมานะ คันมันก็จะกระดิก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 อย่างเงี้ยนะ เวลาเราเคาะมา เหยื่อมันก็จะส่ายดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กนะ สร้าง action พิ้วๆนะครับ คือ เวลาเราสร้าง action มันก็จะไม่แข็งทื่อ ปลาก็จะชอบนะครับ ปลาก็จะน่าจะกัดดีนะ ตามที่ อ่านเกมไว้นะครับ <laughs> แต่ก็ไม่แน่ครับ แต่ตอนนี้หาตัวให้มันรอดกันนะ <laughs> เรายังไม่รอดเลยนะ กัดตัวเดียว ป๊อกป๊อก เอาไหมเนี่ย กัดแล้วครับท่านผู้ชม กัดแล้วนะ นี่ไง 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 <laughs> มาแล้วนะ ตัวแรกของเรานะครับ <laughs> รอดแล้วนะครับ ตัวแรกของเรานะครับ ไอ้ป๊อกนะ กับเหยื่อ อะไรวะ <laughs> เหยื่อมันชื่ออะไร <laughs> เหยื่อน่าจะผมตั้งชื่อแล้วกันนะครับ เป็นไอ้ตะขาบแล้วกันนะครับ เหยื่อตะขาบนะ ทรงเหมือนตะขาบลายขาดีนะ ไอ้ป๊อกนะครับ เล็กๆนะ กับงาน UL นะ กับคัน UL ของเรานะ ก็ถือว่าเล่นสนุกครับ ป๊อกป๊อกอะ ตุ๊บ ไปนะไปนะมึงอย่ามาเห่าอย่างเงี้ย เฮ้ยกัดแล้วครับท่านผู้ชมวิ่งออกมากัดเลยนะ เช็คสายก่อนนะ อยู่เปล่า ตึงๆอยู่นะ อยู่ครับ อยู่ครับนี่ไงมาแล้วนะไซส์เล็กๆนะกับคัน UL นะครับก็เล่นสนุกนะ นี่ ฮะตัวที่สองเราก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เหยื่อเต็มปากเลยนะครับนี่เจอไอ้ <coughs> เจอเหยื่อของผมนะครับเป็นเหยื่อ ตะขาบนะ ตะขาบอัดเต็มปากเลยนะครับ <laughs> ยั่วๆนะครับ ตัวที่สองนะใส่ป๊อกๆกับคันเล็กๆนะครับเล่นสนุกมากเลยนะ สมกับตัวปลานะครับวันนี้เอาชุดอุปกรณ์มาก็เล่นสนุกได้นะ โอเคครับลุยกันต่อครับนี่ครับ คันเล็กๆเหยื่อเล็กๆแล้วก็ เป็นคัน UL นะครับมันก็ปลามันช่วงนี้มันน้ำมันน้อยนะครับ น้ำมันค่อนข้างน้อยปลาตัวเล็กก็เยอะนะผมเลยเอาคัน UL มาเล่นนะเหยื่อเล็กๆของเรานะ ก็มันสู้มันดีนะครับกับตัวปลานะ คือคันมันอ่อนๆนะครับ UL นะเวท UL นะครับเขาสำหรับเล่นกระสูบนะ ผมก็เอามาเล่นช่อนนะ ก็เจอตัวเล็กๆก็สู้มันดีนะครับ สนุกไปอีกแบบนะ ลองดูนะครับนะท่านไหน อยากลองก็ลองดูเลยได้นะครับเอาชุด UL งานกระสูบเรานี่แหละครับนี่ คันผมก็ประมาณนี้นะ เป็นคัน26ครับเบ็ดอ่อนๆนะ ก็สู้ปลามันดีครับปลาตัวเล็กๆนะมันสมศักดิ์ศรีกับตัวปลานะครับ อุ้ยกัดแล้วครับท่านผู้ชม ดึงเลยนะ นี่โอ้โห เรียบร้อยถุง ถุงมาแล้ว อยู่เปล่า โอ้ยไม่ใช่ <laughs> วิ่งแล้ว <laughs> คันหมดแอคเลย <laughs> อะไรมา <laughs> ไม้มาทั้งดุ้นเลย นี่ครับ มาเลยนะครับโหไม่ใช่ไม้ด้วย ปลาเหล็กครับท่านผู้ชม เอามัดด้วย <laughs> ดูมันมุดไปจนมัดอ่ะ โอ้ยจะโหดขนาดไหนเนี่ย อุ้ยกัดแล้วครับท่านผู้ชม ขย้อนแล้วนะ ตัวเล็กจัด ตัวเล็กจัดนะครับท่านผู้ชม ตัวมันกัดผมเมื่อกี้เปล่า นี่ไงกัดแล้วครับ ท่านผู้ชม <laughs> วัดเลย <laughs> วัดเลยนะ ใสสวยอยู่นะ ขอบปากบน ครับตัวที่3ของวันนะนี่ เหยื่อตะขาบเรานะ หลายขาซะเหลือเกินอดปลาก็เลยอดใจไม่ไหวนะ คว้าไปเลยนะ เรียบร้อยครับลุยกันต่อ เราก็ย้ายมาอีกคลองนะครับ อันนี้ จะเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับ2ห้องนะผมก็ไม่รู้จักชื่อคลองเหมือนกัน ชื่อคลองอะไรไม่รู้ ลองหาตัวดูครับ จะมีตัวหรือเปล่า นะ อันนี้เราก็อยู่ใต้ทางด่วนนะครับตอนนี้ กัดแล้วครับท่านผู้ชม กัดแล้วนะสายวิ่งแล้วนะ เช็คสายก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้า โดดเฉยเหรอ ยัง จะวิ่งเข้า เสาเหรอจะวิ่งเข้าเสาเหรอ จะวิ่งเข้าเสาเหรอ เฮ้ยรอด เฮ้ย มาแล้วครับ หนึ่งแต้มนะ มาคลองนี้นะ ก็ ตัวเล็กๆนะ แต่มันมากับคัน UL นะครับอุปกรณ์ก็เล็กด้วยนะมันก็เล่นสนุกได้นะครับถึงปลาจะตัวเล็กอะครับ แต่มันก็สนุกตรงที่ว่าคันมันเป็นคัน UL ครับมันจะเยอะมันนะ เมื่อกี้ผมขึ้นเห็นมันขึ้นจิบผมก็เลยตีใส่นะ ก็เรียบร้อยแล้วครับตัวที่4เรามาแล้วนะ กัดเลยครับท่านผู้ชม อ้อมเสาแล้วนะ เหลี่ยมนั้นนะ กัดอ้อมเสาอะ ไปแล้วนะ ขาดหรือเปล่าวะเนี่ยปู อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่นี่เอง นี่ตึงครับไซตึงนะ นี่มาแล้วนะ ไซดีนะตัวนี้ <laughs> หาแล้วนะครับปากหวอมาเลยนะ อุ้ยหลุดพอดี อุ้ย มันติดมินน่ะ อ่ะ ก็ได้สู้นะ อุ้ย อะไรกัดลูกปลานะครับท่านผู้ชม หู เมื่อกี้ผมตีพลาดนะ มันเลยไม่กัดเลย เสียดายเสียดาย นะครับ ก็หมายสุดท้ายของเรานะครับ วันนี้นะ ตรงโรงเรียนบึงหนองบอนนะครับ หมายสุดท้ายนะครับ ก่อนเข้าบ้านนะ หมายใกล้บ้านตัวเองนะครับ ตกก่อนเข้าบ้านนะครับ วันนี้ก็สนุกครับ สนุกไปแบบนะ ก็เย็นแล้วนะวันนี้ น่าจะ4 โมงเย็นแล้วมั้ง ครับสำหรับหมายสุดท้ายเรานะ ก็ไม่มีตัวเลยนะ เงียบมากเลยนะครับ ขนาดอากาศตอนเย็นๆแล้วนะ คือแสงแต่แสงมันยังไม่หมดนะครับ ก็อาจจะไม่มีตัวนะ มาแวะก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนจะเข้าบ้านนะครับ หมายใกล้บ้านนะ ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วครับ เข้าบ้านก่อนดีกว่านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะไปกันที่ไหนนะครับ บ๊ายบาย